สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันศุกร์ที่ 20 ตุลาคมนะคะ เป็นวันที่เราสองคนจำเป็นต้องไปซื้อของเข้าบ้านจริงๆ เพราะว่าของในบ้านมันหมดของกินเนาะ มันหมด แต่ว่าของใช้พวกของใช้ทำความสะอาดกับในห้องน้ำมันยังเหลือ เพราะเราซื้อเป็นแบบ cover ก็คือครอบคลุมใช้ใน1เดือน แต่อาหารการกินพวกขนมอะไรเงี้ย เวลาวันเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยโอก็จะกับฮิวจะชอบนั่งดูหนัง แล้วก็ชอบกินขนมอะไรงี้ไปด้วยค่ะ ก็เลยต้องออกไปซื้อ แล้วก็ช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาโอก็แบบเรียนด้วยทำงานด้วยก็คือมันไม่ค่อยว่าง ไม่มีเวลา แล้วก็ถ้ามาช้อปปิ้งมันก็จะเครียดเกินไป เพราะเวลามันน้อย อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศฝนตกเนาะ ช่วง Storm Babet กำลังเข้ามาในประเทศอังกฤษค่ะ
ฝนตก
ฝนตกมาก วันศุกร์จะเป็นวันที่คนมาซื้อของเข้าบ้าน เตรียมหยุดเสาร์อาทิตย์ไม่ออกไปไหน ไอเดียเดียวกันกับโอกับฮิวค่ะเพื่อนๆ ก็มีหลายคนฝ่าฝน ชีวิตคนอังกฤษช้อปปิ้งท่ามกลางสายฝน เปียก เปียกเบิดเลย คนอังกฤษจะเกลียดอากาศแบบนี้มาก เขาจะเรียกว่าอากาศแบบ horrible <laughs> คือมันเปียกแล้วเพราะมันหนาว เย็นเข้าไปถึงกระดูกค่ะเพื่อนๆ ดีนะที่มีเสื้อผ้าแนวแบบ waterproof
Lovely country. You're lucky to live here.
It's the life in UK. <laughs> สองหนุ่มนี้ ก็
Two of the Murphy
ประลองกำลังวังชากันอย่างเงี้ยทุกวัน
who appeared in the 1911 census, James and Joseph,
ถ้าเขาเห็นโอ
did
จับมือถือขึ้นมา ถ่ายเขาจะหยุดนะคะ
exactly this, joining the Irish Volunteers,
แต่ว่าถ้าเขาได้ยินเสียงโทร
a paramilitary force
ศัพท์เราเปิดคลิปดูอยู่หรือเราดูทีวีอยู่
founded in 1914 and committed to Irish independence and indeed
เขารู้สึกเหมือนแบบว่า เราไม่ได้สนใจเขาเนี่ยเขา ก็จะยังแบบหยอกกันต่อ
to the Union.
แต่ถ้าปิดทีวีหรือว่าโอปิดมือถือแล้วก็เริ่มอัดวิดีโอคลิปปุ๊บเขาก็จะหยุดค่ะแยกย้าย แต่นี่โอกับฮิวนั่งดูทีวีอยู่ก็โอก็แอบอัด <laughs> สองโอก็สังเกตพฤติกรรมการเล่นค่ะบางทีเล่นไปเล่นมาพอถึงช่วงที่มันแบบว่ารุนแรงก็จะเริ่มมีเสียงขู่
Kathleen joined Cumann na mBan, a militant organisation for Republican women. By 1914,
เล่นเหนื่อยแล้วก็มานอนหมดสภาพท่านี้ค่ะ
Science.
<laughs> มาริโอแล้วมันก็กลับเปลี่ยน location เป็นแมวที่นอนแล้วเปลี่ยน location บ่อยมาก สวัสดีเช้าวันที่ 21 ค่ะ วันนี้เราสองคนก็มากันที่หมู่บ้านวากค่ะ มาดูระดับน้ำ ถ้าเกิดว่า storm บาเบตมานานกว่านี้หมู่บ้านนี้อาจจะท่วมได้นะคะเพื่อนๆระดับน้ำมันสูงขึ้นมากเลย แต่ว่าที่อื่นๆของประเทศอังกฤษก็ได้รับผลกระทบมากเลย น้ำท่วมเข้ามาในบ้าน มีบ้านบางบ้านที่มีคนแก่อยู่คนเดียวอะค่ะ คนแก่ที่อังกฤษจะชอบอยู่คนเดียว ไม่ชอบเป็นภาระลูกหลานค่ะ เขาอยู่คนเดียวอายุ 87 ปี น้ำท่วมเข้ามาแล้วเขาหนีไม่ทัน เขาก็เลยเสียชีวิตในบ้าน โอ้โห มาตรงกับปีที่สะพานนี้สร้างพอดี 1878 เพื่อนๆ แทงหวยเลยนะ งวดนี้ 8778 เอ๊ะ หรือว่ามันออกไปแล้วเลขนี้ เนี่ยค่ะ ก็เลยเอาบรรยากาศระดับน้ำน้ำฝนมาให้ดู หมู่บ้านที่โออยู่ไม่ได้อยู่ใกล้น้ำแบบนี้นะคะ ไกลน้ำอยู่เหมือนกัน แต่ก็เป็นแหล่งน้ำที่เป็นที่ที่น้ำฝนไหลมารวมอยู่ ถ้าน้ำท่วมก็คือจะเป็นอะไรที่แบบ horrible มากเพื่อนๆ <laughs> มาอีกแล้วคำนี้ เพราะว่าอากาศมันเย็น น้ำมันก็เย็น มันหนาวค่ะเพื่อนๆ
โอ้ได้เวลามามีไปตากผ้าแล้ว ตากผ้าก่อนนะมาริโอ
เมนูอาหารเย็นวันนี้นะคะ เข้ากับบรรยากาศหนาวๆถึงกระดูกแบบนี้ ต้องเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำสุโขทัยค่ะ เป็นครั้งแรกที่โอทำมาเพื่อนไม่เคยทำเลย พอดีโอได้น้ำซุปก๋วยเตี๋ยวฟ้าไทยมาจากไทย ตอนที่โอกลับไทยอะค่ะ ก็เลยลองทำดู ก็ใช้เครื่องปรุงตามมีตามเกิดที่เราหาได้ในต่างประเทศนี่แหละเพื่อนๆ ก็ลองชิมดูก็อร่อยรสชาติพอถูไถ <laughs> รสชาติเหมือนกินก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยขาดแต่ลูกชิ้นปลาที่มันเป็นลูกชิ้นปลาเส้นนะคะ ขาดแต่ลูกชิ้นปลาเส้นกับแคบหมูแบบติดมันน่ะ ถ้ามีก็จะแบบครบรสเลย เหมือนก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยแบบสูตรโบราณ แต่ไม่เป็นไร มีเท่านี้ก็โอเค อร่อยได้ ก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำของโอก็เป็นเผ็ดตามธรรมชาติ ส่วนของฮิวก็เป็นแบบไม่เผ็ด ใส่พริกนิดนึง
ขอบคุณครับ Why is your family in the kitchen? I can hear them talking.
Shut up.
It's like you're back in Thailand. It is. It's good. All right.
You want more soup?
No, I don't want to be videoed eating this.
No, not your food. Go down. Good boy.
สวัสดีวันอาทิตย์ที่ 22 ตุลาคม จากในเมืองนิวคาสเซิล
I feel like a detective. You know why?
<laughs> นี่ That is your why.
I'm on the case.
<laughs> พี่บอกว่า you on the case รู้สึกเหมือนตัวเองเป็นนักสืบ เอากระเป๋างี้มาเพราะว่าวันนี้โอจะมาซื้อพวกอะไรที่มันหนักในร้านเอเชียเนาะ พวกกะปิน้ำปูน้ำปลาหอย เอ้ยน้ำมันหอย ก็เลยต้องเอากระเป๋าลากมา จริงๆควรจะมีกระเป๋าช้อปปิ้งลากแบบ เป็นการเป็นงานอะเนาะ เพราะว่าจะซื้อแต่สามีบอกว่าไม่เอา เอากระเป๋า suitcase นี่แหละ ก็เลยมาด้วยกระเป๋าเดินทางค่ะ เดี๋ยวไปดูกัน จะถึงแล้วร้านอาหารเอเชีย วันนี้วันอาทิตย์เพื่อนๆในเมือง เงียบมาก เงียบมาก
I hope this shop is open.
ตอนนี้เป็นเวลา 10:26 นาที อาจจะเป็นเพราะว่ามันเช้าไปสำหรับคนในเมือง ทุกอย่างคงจะเริ่มเปิดตอน 11 โมง ร้านอาหารเปิดเที่ยงค่ะ วันนี้เราจองกินอาหารไทยด้วย นี่นะคะ เมืองฟ้าอมรในเมืองนิวคาสเซิล ในบรรยากาศที่คนยังไม่ตื่นกัน กะจะจริงจังมาก ชอบด้วย กระเป๋าเดินทาง มะละกอลูกละ 14 ปอนด์ 14 13 ปอนด์ แพงอยู่นะ เห็ดเข็มทอง เห็ด มีขนม S&P ด้วย กล่องละ 4 ปอนด์ 45 วันนี้โอตั้งใจมาซื้ออันนี้ เพราะว่าโอชอบทำอะไรนะ ปากหม้อน่ะ มันเอาไปทำปากหม้อได้ ก็มาดูพริกแกง ขาดไม่ได้ค่ะ ผงวิเศษ Come on, time to pick the snack.
It's not. It's all sugar.
ค่าเสียหาย 91 ปอนด์ ในกระเป๋านั้นเต็มไปด้วยกะปิกระปูน้ำปลา ตอนนี้เป็นเวลาอีก 3 นาทีเที่ยง เราสองคนมายืนรอร้านอาหารเปิดอีก 3 นาที ร้านอาหารชื่อสยามซ่านั่นไง สยามซ่า ร้านอาหารไทย Thank you for Little treat for me.
Big treat.
<laughs> A big treat. โอเห็นคนรีวิวใน Google Map เนาะ แล้วก็มีเพื่อนในเฟซด้วย ดูน่ากินดูโอก็เลยมาลองชิมอุตส่าห์จองโต๊ะมาปรากฏว่า โอ้ยที่นั่งเยอะแยะ <laughs> ปรากฏว่าอาหารเขาราคาโอเค แล้วก็ขนาดของอาหารที่เสิร์ฟได้เยอะดีด้วยค่ะเพื่อนๆ โอกับฮิวชอบชอบมากกว่าร้านไทยคุณที่ไปกินในห้างอีกอะ่ะ ก็เลยสงสัยต้องเป็นร้านที่เรามากินประจำแล้วล่ะ วันนี้โอกินส้มตำปูปลาร้าแล้วก็ไก่ย่างข้าวเหนียว <laughs> ซึ่งเป็นเมนูที่ทำเองที่บ้านได้ไหมทำได้แต่ขี้เกียจทำ <laughs> เป็นวันตามใจตัวเองค่ะมากิน แล้วก็ฮิวกินมัสมั่นไก่ ส่วน starter เรากินทอดมันปลา ซึ่งไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่มันเป็นยุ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 แยะยังไงไม่รู้ ไปร้านจีนเสร็จต่อก็มาร้านอินเดียนะคะ วันนี้เป็นวันช้อปปิ้งโอมาที่นี่ทีไรต้องมาหา อันนี้เลยน้อยหน่า ทุกทีที่มาจะต้องมาหา วันนี้โชคดีมากมีน้อยหน่า อยากกินมานาน เป็นภาพที่น่ารักมาก เห็นสองคนนอนด้วยกัน ไม่ได้ปล้ำกัน <laughs> เดี๋ยวนี้มาริโอชอบดูทีวีเพื่อนๆเปิดทีวีแล้วมาริโอก็จ้อง อันนี้เป็นคลิปของวันที่ 24 นะคะโอจะมีเรื่องตลกเล่าให้เพื่อนๆฟัง ด้วยเมื่อก่อนนี้สมัยก่อนฮิวเคยไปทำงานที่ประเทศเนเธอร์แลนด์ 3 ปีเนาะฮิวอายุถึงเกณฑ์ที่ได้รับเงินบำนาญเนาะฮิวก็เลยติดต่อรัฐบาลเนเธอร์แลนด์ไป รัฐบาลก็ตกเบิกคือโอนเงินที่ตั้งแต่ปีฮิวเกษียณมาให้ แล้วก็ต่อจากนี้ทุกเดือนถ้าฮิวจะรับเงินเกษียณฮิวต้องยืนยันตัวตนว่าฮิวมีชีวิตอยู่จริง มีตัวตนจริง ๆ เราก็เลยต้องไปหาคนที่เป็นคนมีสแตมป์อะค่ะ เขาเรียกว่าเป็นโนทารีก็คือเป็นคนที่เขาดูเอกสารเราทุกอย่าง แล้วก็ยืนยันว่าตัวเรามีตัวตนจริง มีชีวิตจริง แล้วก็ตรงกับเอกสารทุกอย่าง แล้วเขาก็จะสแตมป์ตาลงบนเอกสารเราพร้อมลายเซ็น แล้วเขาต้องเป็นคนที่มีใบอนุญาตเป็นโนทารีนะคะเพื่อนๆ เราก็เลยหาข้อมูลคนที่ทำตรงนี้ได้ทั่วนิวคาสเซิลเนาะ ก็มาเจอคนนี้ซึ่งราคาถูกที่สุดคือ 90 ปอนด์ 90 ปอนด์เพื่อนๆถูกมาก ที่มันตลกตลกตรงไหนรู้ไหมเพื่อนๆ เงินบำนาญที่ฮิวได้รับจากประเทศเนเธอร์แลนด์ เดือนละ 60 ปอนด์ <laughs> แล้วต้องมาหาคนประทับเดือน 90 ปอนด์ต่อปีนี้คือ ถ้าต้องทำทุกปีนี่โอกับฮิวต้องคิดหนักเลยอะว่า
His daughter's
เอาไงดีจะไปต่อหรือพอแค่นี้ One thing that he said should inspire you.
What's that?
He said because of the inflation, he still have to working even he is 85.
Inspire me to do what?
To do work, earn money. Notary คนที่สแตมป์ตาให้ฮิวนะคะ เขาอายุ 85 ปีเพื่อนๆ เกษียณมานานมากแล้ว แต่เขายังทำงานอยู่ เขาบอกว่าเขายังทำงานเพราะว่าเขาสังเกตดูอัตราเงินเฟ้อที่มันขึ้นทุกปี เขาว่าเขามีงานเล็กๆน้อยๆมันก็จะดีช่วยค่าใช้จ่ายในบ้านอะไรเงี้ย โอ้ยเขาแก่มากเพื่อนๆ 85 ปี นั่งรถเข็นใช้ไม้เท้าสองข้าง เดินกว่าจะมาเปิดประตูให้โอกับฮิว แล้วกว่าจะหยิบตาประทับซึ่งนั้นหนักๆอะค่ะ กว่าจะหยิบกว่าจะทำอะไรคือเหมือนสล็อตอะ เหมือนตัวสล็อตอะไปแบบช้าๆ โอกับฮิวแบบว่าโอ้สุดยอดเลยอะคือเขารวยนะไม่ใช่ไม่รวยอยู่บ้านเป็นแบบฟาร์มรวยมาก มีเงินน่ะแล้วแถมเป็นทนายมาก่อนเกษียณมีเงินเยอะอะแต่ยังทำงานอยู่อะเพื่อนๆ คืออยู่อังกฤษโอเห็นทั้งสองแบบเลยนะเพื่อนๆ แก่แล้วยังทำงานเพราะรายได้น้อยรายได้ไม่มีเงินบำนาญไม่พอ กับแก่แล้วมีเงินเยอะแล้วแต่ก็ยังอยากทำอะไร คือไม่อยากอยู่ไปเฉยๆไม่ทำอะไรอะเพื่อนๆ คืออยู่แบบมีอะไรทำอะไรอย่างเงี้ย โอ้แบบว่าเออมันเห็นสองอย่างเนาะอยู่ที่เราจะเลือก เราจะเป็นแบบไหนอะเนาะเพื่อนๆ อันไหนมันมีความสุขก็ทำอะเออ
I want to tell you my secret now. I see dead people.
ซึ้งกับหนัง
You're no fun, are you, Eddie? Just a consumer of product. Eddie, move your bum. Thank you. Hey?
ถูกแมวจู่โจม แล้วตัวก็หนักๆ เจ็บ โอ้อีตูดหมึก ไอ้อ้วนถูกไอ้อ้วนถูกไอ้อ้วนข่มขืนหืมอ้วนหิวเหรอลูกฮะโอ้เอ็ดดี้เอ็ดดี้ hungry เออเอ็ดดี้ want food. Yeah, you want food, Eddie? เพิ่งจะ10:45เองเอ็ดดี้ยังไม่เที่ยงเลย IF ก่อนลูกกินตอนเที่ยงไม่ได้กินตอนนี้ อาหารเช้าและเที่ยงรวมกันเข้าใจไหมแมว Can you wait a little bit longer? Only one hour, Eddie. Good boy.
ให้อาหารแมวเสร็จ เอ็ดดี้มันอิ่มมันสะบัดตูดหนี อีกตัวหนึ่งที่จะมาแน็กตัวต่อไปก็คือมาริโอ กินอิ่มแล้วเล่นกับหนูหน่อย โอ้ย อะไรมาริโอฮะ What do you want little boy? มีแมวสองตัวฮะมาแน็กกันคนละอย่าง ตัวหนึ่งมาขอกินอีกตัวหนึ่งมาขอเล่นหน่อย เอ๊ะ กินอาหารเสร็จขอเล่นหน่อยเดี๋ยวมานั่งเหมียวเหมียวอยู่อย่างนี้แหละจนกว่าจะเล่นด้วย ถ้าไม่เล่นด้วยก็เหมียวเหมียวอยู่นี่แหละ